สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แววมาอีกแล้วเนาะแววมาแป๊บแป๊บจ้ะ วันนี้แววแล้วก็บิลลี่ ออกมาข้างนอกบ้านตรงหน้าบ้านกันจ้ะ เรามาช่วยกันทำความสะอาดบ้านกันวันนี้ดูแววใส่เสื้อ วันนี้อากาศดีสุดๆเลยจ้ะ จะหมดหน้าหนาวแล้วดูบิลลี่ บ้านบิลลี่แกล้ง มาเป่าลมใส่แววเฉยเลย วันนี้เรา วันนี้เรามาทำความสะอาดบ้านกันจ้ะ เราจะให้ดูดอกไม้จ้ะด้วย อากาศแบบว่า จะหมดหนาวแล้วจ้ะ พวกต้นดอกไม้ที่อ่าเราปลูกไว้เนาะ มันก็จะงอกขึ้นมาแต่มันจะตายช่วงอ่ะหน้าหนาวจ้ะเนี่ย หน้าหนาวมันตายพอหนาหมดหน้าหนาวแล้วเนาะพวกดอกไม้อ่ะมันก็จะงอกจ้ะต้นมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่แล้วก็ออกดอกใหม่เนาะ นี่จ้ะ เราจะมาทำความสะอาด เดี๋ยวก็จะมาตัดไอ้นี่จ้ะ ตัดต้นไม้เนาะที่มันแห้งอ่ะ ต้นหญ้าที่มันแห้งจะออกโอ้ยนี่ ต้นทิวลิปเดี๋ยวนะนี่แบบว่านี่ดู ดูต้นทิวลิปเดี๋ยวจ้ะงอกขึ้นมาอีกแล้วมันจะตายช่วงหน้าหนาวเนาะพอหมดหนาวแล้วต้นทิวลิปมันก็จะงอกขึ้นมาเดี๋ยวก็ออกดอกจ้ะเราจะต้องตัดเนี่ย ต้นหญ้าที่แบบมันแห้งๆแล้วออก นี่จ้ะ บิลลี่ก็จะเป่าพวกใบไม้เนาะใบไม้แห้ง ไปทิ้งไว้ตรงหน้าบ้านจ้ะ เดี๋ยวจะพามาดูบิลลี่จ้ะ ยังเหนื่อยเลย <laughs> หยุดพักเบรกสักแป๊บจ้ะ บิลลี่มาตัดอ่าตรงตอต้นไม้ตรงตรงนี้ให้แบวด้วยจ้ะ อากาศดีมากๆเลยวันนี้ เราจะพาเดินไปดูบิลลี่ตรงนี้ บิลลี่ตัดต้นไม้กิ่งไม้แล้วก็เอาไปกองไว้ตรงถนนตรงหน้าบ้านตรงนู่นจ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีอ่าเทศบาลเนาะ บิลลี่ ยืนเต้น <laughs> ยืนเต้นไม่มีเพลง <laughs> โอ้ยบิลลี่ บิลลี่ยังตลกเลย นู่นจ้ะ อยู่กับบ้านแล้วไม่ต้องอ่าเก็บพวกใบไม้กิ่งไม้ใส่ในถุงจ้ะ อยู่กับเมืองที่แหววอยู่เนาะเพราะว่าต้นไม้ใบไม้เยอะ ก็นี่เทศบาลเขาให้เราอ่ะ มากองไว้ตรงถนนหน้าบ้านจ้ะเราจะให้ดู เดี๋ยวเขาก็จะมีรถเทศบาลอ่ะมาเก็บไปอ่ะ ทำเป็นปุ๋ยเนาะ นี่จ้ะ นู้นบิลลี่ อยู่ในป่าเนาะ พอเป่าใบไม้ออกเล่าอย่างงามเลยจ้ะต้นมอสเนาะ เขียวอย่างงามเลย เดี๋ยวเห็ดก็ออกตรงนี้แหละเต็มเลย มีเห็ดผึ่งด้วยจ้ะ แต่ไม่รู้ว่ากินได้ไหม <laughs> พามาดูบิลลี่จะตัดต้นไม้ ตรงที่เห็นตรงเนี้ยก็เป็นป่าของแหววจ้ะ เป็นพื้นที่ของแหววเนาะลงไปตรงนู้น ขยับออกก่อน เดี๋ยวต้นไม้จะล้มใส่แหววอีกแก ทำความสะอาด บ้านจ้ะ
Oh, that's a big one.
วัดท่านี้
I don't think they're gonna take that. This was way too much. What? What are you doing? Stop. Ah.
เบลกับบิลลี่เปิดเพลงไทยอย่างเสียงดังเลยจ้ะเบลเพิ่งปิดเมื่อตะกี้เนาะ ตู้ลำโพงจ้ะ ตรงนี้เราทำความสะอาดเสร็จแล้ว เหลือตรงมุมตรงนี้จ้ะ เหลืออีกหน่อยนึงก็เสร็จแล้ว เอาใบไม้ปลิวมาอีกแก แล้วอุตส่าห์เก็บไปหมดเรียบร้อยละ โอ้ย ไม่ไหวจ้ะ <laughs> เหนื่อย หยุดพักเบรกสักแป๊บก่อน เอาก็จะไม่ให้แบวหยุดพักเลยนี่ เดี๋ยวก็ว่าอะไรทำแค่แป๊บเดียวก็มานั่งกินนี่แก <laughs> แบวเหนื่อยจ้ะ พักเบรกรอบที่สองแล้ว เหนื่อยเหนื่อยเราได้ขนมปัง ทาเนยเนาะ อืม ตอนนี้เหนื่อยน่ะ กินอะไรก็อร่อยจ้ะ ตอนนี้กินได้ทุกอย่างเลย <laughs> หิว ลมอย่างแรงเลย